งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
นางสิริการบุญมี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2502 ที่บ้านเลขที่ 6 หมู่ 3 ตำบลวังใหญ่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยเป็นบุตรคนที่ 5 ของนายประยูรกันเนียม และนางแสงกันเนียม มีพี่น้องทั้งหมด 10 คน ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-4 โรงเรียนวัดวังใหญ่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-7 โรงเรียนศรีสำโรง มศ 1-5 โรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์ปกศ.สูง วิทยาลัยครูพิบูลสงคราม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปริญญาตรี วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เอกการประถมศึกษา ประวัติการสมรส นางสิริการบุญมี สกุลเดิมกันเนียม สมรสกับนายเชิดบุญมี ข้าราชการบำนาญโรงเรียนบ้านน้ำพุ มีบุตร2 คน คือนางสาวภาวินีบุญมี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเภสัชศาสตร์ สาขาบริบาลเภสัชกรรม จากมหาวิทยาลัยนเรศวร อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันทำงานที่ร้านขายยาเพรียว ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี สาขาสะพานควาย กรุงเทพมหานคร ตำแหน่งผู้จัดการร้าน และนายณัฐพงษ์บุญมี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านคลองปลาหมอ อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครู2ระดับ2เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2526 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วิชาภาษาไทย รวมอายุการรับราชการ 37 ปี 4 เดือนการปฏิบัติงานในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับมอบหมายให้เป็นครูวิชาการของโรงเรียน ปฏิบัติงานพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านน้ำพุให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด โดยร่วมมือกับผู้บริหาร คณะครูคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองนักเรียน รางวัลเกียรติยศ รางวัลครูผู้สอนภาษาอังกฤษดีเด่นที่2ระดับสปอ.หล่มสัก ปี 2537 ครูผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นจากคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี 2549 รางวัล100,000ครูดี ประจำปี 2555 รางวัลปิดทองหลังพระ โครงการค้นคนดีเป็นแบบอย่าง 16 มกราคม 2556 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปี 2556 กิจกรรมการแข่งขันพานพุ่มระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6
เป็นดาวด้วยมือ
ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคเหนือครั้งที่ 63 จังหวัดเพชรบูรณ์
ตอบ
ครั้งที่ 64 จังหวัดแพร่
เพียงดาวพบ
งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ
มี
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3
ต้นใหม่ คือ
ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน เข้าประกวดกิจกรรมประติมากรรมโนนสูง รางวัลเหรียญทองระดับภาคเหนือ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 68 จังหวัดพะเยา
ดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช.และเหรียญจักรพรรดิมาลา
รักมากราบแทบเท้า ร้อย
ร่วมกับคณะครู ผู้บริหาร และชุมชน ทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา โดยนำมาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน
กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้
คติประจำใจ ภูมิใจในความเป็นครู
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือ ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่